สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ หก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ แถลงการสำนักพระราชวังเรื่อง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปตรวจพระวรกาย ณ โรงพยาบาลศิริราช ฉบับที่หนึ่ง วันนี้คณะแพทย์ผู้ถวายการดูแลพระสุขภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้รายงานว่าตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินมาประทับณวังไกลกังวล ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นับเป็นเวลาได้หนึ่งปีเศษ ซึ่งถึงกำหนดเวลาที่จะขอพระราชทานถวายตรวจพระวรกายอย่างละเอียด แต่เนื่องจากจะต้องใช้เครื่องมือตรวจพิเศษหลายรายการ เช่นที่เคยถวายตรวจมาแล้ว คณะแพทย์จึงได้กราบบังคมทูลเชิญเสด็จพระราชดำเนินไปตรวจพระวรกาย ณ โรงพยาบาลศิริราช วันที่ หก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จึงประกาศเพื่อทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง หก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานครเพื่อทรงเข้ารับการตรวจพระวรกายประจำปีที่โรงพยาบาลศิริราช วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจากพระตำหนักเปี่ยมสุขวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไปยังโรงพยาบาลศิริราชเพื่อตรวจพระวรกายประจำปีตามคำกราบบังคมทูลของคณะแพทย์ผู้ถวายการดูแลพระสุขภาพที่รายงานว่าถึงกำหนดเวลาที่จะขอพระราชทานถวายตรวจพระวรกายอย่างละเอียดซึ่งต้องใช้เครื่องมือตรวจพิเศษหลายรายการเช่นที่เคยถวายตรวจมาแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมีพระพักตร์แจ่มใสโดยมีเหล่าข้าราชการหน่วยงานต่างๆและพสกนิกรจำนวนมากที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพร้อมทั้งเปล่งเสียงทรงพระเจริญตลอดเส้นทาง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานประทับณวังไกลกังวลมาตั้งแต่หนึ่งสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อทรงเปลี่ยนพระราชอิริยาบถฟื้นฟูพระวรกายในสถานที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์ทั้งยังทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่อำเภอหัวหินและใกล้เคียงทรงติดตามการดำเนินงานของโครงการตามพระราชดำริต่างๆอาทิโครงการช่างหัวมันโครงการรักสุนัข เสด็จออกในพระราชพิธีฉัตรมงคลเสด็จออกมหาสมาคม ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตลอดจนพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท